สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีพระบ้านสวยๆราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับเหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับหรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรที่เบอร์ 0824804746 ครับผม ส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผมแล้วก็จะได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ครับผมก็มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปันเหมือนเดิมครับผมราคา250 บาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆใดซื้อ2องค์ก็ลดเหลือ400 บาทเหมือนเดิมครับผมลองเลือกลองรับชมกันดูก่อนได้เลยครับมาเริ่มเป็นรายการที่1เลยครับผมนี่ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพวงวัดลาดยาวครับผมนี่ ปี28ครับผมนี่จะเป็นรายการที่1นะครับผม นี่ครับ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะครับ หรือว่าพี่ๆท่านใดถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับผม นี่จะเป็นรายการที่1ครับผมเหรียญหลวงพ่อพวงวัดลาดยาวครับผม ปี2528ครับผมนี่ ครับผมรายการที่1ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นรูปหล่อ หลวงพ่อจ้อยครับผมรายการที่2ครับผมวัดศรีอุทุมพรครับผมนี่ เป็นรายการที่2ครับผมเป็นรูปหล่อหลวงพ่อจ้อยครับผม นะครับ นี่ครับผมรายการที่2ครับผมราคา250 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่3เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธร2หน้าครับผมนี่รายการที่3ครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธร2หน้าครับผม นี่ครับรายการที่3ครับผมราคา250 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระกิ่งรายการที่4ครับผม นี่เป็นพระกิ่งรายการที่4ครับผมองค์นี้ ครับรายการที่4ครับผมราคา250บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่5อันนี้เป็นเหรียญ หลวงปู่หมุนครับผมนี่เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนครับผมรายการที่5ครับผม ครับรายการที่5ครับผมราคา250บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่6อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมครับผมนี่พร้อมเลี่ยมพลาสติกกันน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะพร้อมใส่กรอบมาพร้อมใช้งานครับผมนี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมครับผมรายการที่6ครับผมนี่รายการนี้ครับ ครับรายการที่6ครับผมราคา250บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่7อันนี้เป็นเหรียญหล่อพระพุทธชินราชครับผม เป็นเหรียญหล่อพระพุทธชินราชครับผมรายการที่7ครับผม นี่ครับผมรายการที่7นะครับผมองค์นี้ครับผมนี่ นะครับราคา250บาทครับผมรายการที่7ครับ ต่อไปเป็นรายการที่8อันนี้ เป็นเหรียญหลวงปู่หลิวครับผมเนี่ยหลวงพ่อหลิวครับผมรายการที่8วัดไทรทองครับผม ครับรายการที่8ครับผมราคา250บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่9รูปหล่อหลวงพ่อเดิมครับผม รายการที่9ครับผมรูปหล่อหลวงพ่อเดิมครับผม นี่ครับ ครับรายการที่9ครับผมราคา250บาทครับผมต่อไปเป็นรายการที่10ให้เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมครับผม เป็นรายการที่10เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมครับผม ครับรายการที่10ครับผมราคา250บาทครับผมต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อคูณครับผมรายการที่11ครับผม รูปหล่อหลวงพ่อคูณครับผมรายการที่11ครับผม ครับรายการที่11ครับผมราคา250บาทครับผมต่อไปเป็นภาพปิดตารายการที่12อันนี้เป็นรายการ12นะพี่นะ ครับรายการ12ครับผมราคา250บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่13อันนี้เป็นเหรียญ หลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อคล้ายครับผมเนี่ยเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อคล้ายครับผมรายการที่13ครับผม นี่ครับรายการที่13ผมราคา250บาทครับผมต่อไปเป็นพระนางพญารายการที่14ครับผม ครับรายการที่14ครับผมราคา250บาทครับผมต่อไปเป็นรายการที่15อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อโกะวัดสองไอวัดเก้าห้องครับผมนี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อโกะวัดเก้าห้องครับผมรายการที่15ครับผม นะครับรายการที่15ผมราคา250บาทครับผมต่อไปเป็นพระปิดตานะผมรักรายการที่16ครับผมนี่พร้อมตลับหนาๆเลยนะพี่นะนี่ เป็นรายการที่16ครับผมองค์นี้ นะครับผม รายการที่16ครับผมราคา250บาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่17อันนี้รายการที่17นะพี่นะ ครับรายการที่17ครับผมราคา250บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่18 ครับรายการที่18ครับผมราคา250บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่19อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อจาดครับผมนี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อจาดครับผมรายการที่19ครับผม ครับรายการที่19ผมราคา250บาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่20ครับผม เป็นรายการที่20เป็นตลับพลิกด้านหลังนะพี่นะ ครับรายการที่20ครับผมราคา250บาทครับผมต่อไปเป็นรายการสุดท้ายครับผมรายการที่21ครับผม นี่เป็นพระหูยานครับผมเนี่ย รายการที่21นะพี่นะ ครับรายการที่21ครับผมราคา250บาทครับผม สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมครับผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ